สวัสดีค่ะ พบกัน EP ที่ 3 แล้ว ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับที่เรียกว่าดีมาก ดีล้นพ้นมากเลยยอดวิวถล่มทลายนะคะ พร้อมกับคอมเมนต์ที่ถามว่าเขียนยังไง ทำไมถึงอยากได้เงินบ้าง อยากสร้างรายได้ออนไลน์ โอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ กว่าจะมายืนจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย เขียนไปทิ้งไปโดนว่าไป ลูกค้าเคลมงานไป โอ้ยสารพัดสารเพ 5-6 ปีที่มายืนตรงนี้ ไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่ายไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดคุณมีความพยายาม ไปดูไหมไปดูไหมอยากรู้ไหมทำไงถึงได้เงินน่ะ ไปดูไปดูกัน ช่องทางของการสร้างรายได้ของการเขียนนะจ๊ะ เริ่มต้นจากเป็นรับจ้างเขียนบทความทั่วๆไป อันนี้เป็นมือใหม่หรือมือเก่าหรือมือไหนๆก็ได้นะ รับจ้างเขียนบทความทั่วไป จะรับจ้างได้ยังไง โอ้ย search ใน Google คุณเจอเลยเป็นร้อยเลยรับจ้างเขียนบทความ แต่ถ้าเอาให้ง่ายๆนะ ถ้าเกิดคุณง่ายคุณที่สุดเลยก็คือ 1 คุณสร้างแฟนเพจขึ้นมา แฟนเพจเนี่ยหมายความว่า เพื่อที่จะใส่ความรู้ข้อมูลของคุณเข้าไปก่อนนะ ว่าสิ่งที่คุณเขียนมันดูน่าสนใจหรือเปล่า สร้างแฟนเพจขึ้นมาค่ะ มีการกดติดตามเยอะๆ ในบทความที่คุณเขียน หลังจากนั้นเนี่ยจะมีสปอนเซอร์เข้ามา สปอนเซอร์ในที่นี้ก็พวกโฆษณา รีวิวสินค้า แต่คุณก็ต้องแอบแปะข้อความไว้ด้วยนะว่าคุณรับรีวิวสินค้านู่นนี่นั่นอ่ะ เขาจะได้มาติดต่อคุณ แล้วก็แฟนเพจของคุณจะต้องมียอด follower อย่างน้อยเนี่ย 1,000 คนขึ้นไป เพราะว่าถ้าแฟนเพจของคุณมีแค่ 37 40 100 คนเงี้ย ฮัลโหล ใครจะมาจ้าง ใช่ไหม เพราะว่าโอกาสการขายสินค้าของเขาก็น้อยเหมือนกัน นี่คือการเปิด Facebook Fanpage ต่อมาคืออะไร Facebook น่ะ มีประโยชน์นะ คุณไปหากลุ่มเข้าสิ กลุ่มรับซื้อขายบทความ กลุ่มจ้างเขียนบทความ กลุ่มนักเขียนฟรีแลนซ์ มีเยอะมากใน Facebook อ่ะ คุณเข้าไป แล้วก็ไปดูซิว่า ในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มันไปถึงไหนละ ในกลุ่มอ่ะมันจะมีแบ่งเป็น2แบบใช่ไหม 1 นักเขียนฟรีแลนซ์จ้ะนักเขียนที่เข้ามารับงาน rate งานก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงาน rate ที่เป็นนักเขียนมือใหม่ไฟแรง ทดลองเขียน เขียนได้ก็อ่าน เขียนไม่ได้ก็ทิ้ง 45 บาท อันนี้เป็น rate แบบ เบเบมากคุณเบเบมาก นี่ก็เคยทำนี่ก็เคยทำโหเขียนตั้งนานกว่าจะได้สัก500 บาทนี่เขียนนานมากอะแต่มันเป็นอะไรที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณจะได้ฝึก เพราะคุณเริ่มจากตรงเนี้ยเขียนเป็นปุ๊บ ต่อไปก็เรียกค่าตัวได้อีก เรียกไปอีก เรียกอีก100ได้ไหม200ได้ไหม ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการทำด้วยนะ ก็ ไปดูอันเนี้ยเขาจะมาจ้างเราเขียน แล้วก็เราก็ไปหางานเขียนในกลุ่มพวกนี้ได้Facebook ดีมาก หางานได้ดีมากต่อไปมีอะไรอีกพวก Fast Work อันนี้ก็จะเป็นพวก Advanced ขึ้นมาหน่อย Advanced ในที่นี้หมายความว่า คุณรับจ้างเขียนแล้วก็คุณดีลงานกับพวกเว็บไซต์ต่างๆเองเพื่อที่จะดันบทเขาเรียกว่าอะไรดันเว็บไซต์อ่ะคุณก็มารับจ้างเขียน เพราะว่า เว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่นพวกเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ขายคอร์สฟิตเนส blah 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 อีกมากมายเนี่ย พวกนี้เขาทำเว็บขึ้นมา แต่ถ้าเกิดไม่มีบทความที่เราเขียนน่ะเขาจะไม่สามารถที่จะดันเว็บไซต์ได้ไง ตรงนั้นอ่ะ แต่ก็ ขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไร rate ราคาแล้วก็ความน่าสนใจของคุณด้วยนะเว็บไซต์พวกนี้เช่น Fastwork Freelancer พวกเนี้ย เข้าไปสมัครแล้วลองดูค่ะ อีกช่องทางหนึ่งคือ True ID อันนี้เป็นที่ยอดนิยมเนาะเริ่มต้น 300 บาทต่อหนึ่งบทความ แต่หมายความว่าคุณต้องเขียนให้น่าสนใจแล้วมีคนมาอ่านนะ ให้ผ่านของเขานะ ถ้าผ่านได้เนี่ยคุณได้ไปแล้ว300 บาท ถ้าเขียนเรื่อยๆก็จะมีรายได้เข้ามาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Blockdit Blockdit นี้ลักษณะนั้นจะเหมือน Facebook Fanpage อะเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันโซเชียลเน็ตเวิร์กของคนไทย ถ้าคุณมียอด follower 1,000 คนขึ้นไป คุณก็จะเริ่มสร้างรายได้จาก Blockdit ได้แล้ว แต่นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องสะสมนะ สะสมบทความเขียนไป ส่งไป สร้างความน่าสนใจให้มันก่อน ถึงจะสร้างรายได้กับมันได้ ต่อมาคือ e-book รู้จักไหม e-book อะ e-book นี่ถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นหนังสือแบบออนไลน์ คือปัจจุบันเนี่ยคนไม่อ่านไม่ซื้อหนังสือมาอ่านแล้วไง เพราะว่ามันต้องมีที่เก็บหนักใช่ไหมย้ายทีหนังสือโอ้ยมีการเกิดความเสียหายเกิดขึ้นน้ำท่วมอย่างเงี้ยว่าไปซื้อเป็นอีบุ๊กเก็บไว้ในอากาศ เก็บไว้ในแอปพลิเคชัน เก็บไว้ในอีเมล อยากอ่านก็อ่านไม่อยากอ่านก็เก็บได้ อีบุ๊กสร้างรายได้ได้ดีอย่างหนึ่งเลยนะ เอายกตัวอย่างง่ายๆ ก็พวกการ์ตูน นิยายวายพวกเนี้ย รวบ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 แล้วก็เอาไปส่งทำเป็นอีบุ๊กอีบุ๊กคุณทำได้เอง หรือคุณจะไปจ้างเขาทำก็ได้ แต่เราแนะนำให้ทำเองก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าเรายิ่งรู้ใช่ไหมยิ่งรู้ก็ยิ่งพัฒนาแล้วก็ยิ่งทำได้ไปอีก มีหลาย ๆ โปรแกรมเนาะสำหรับการทำอีบุ๊กก็คือทำเป็นเหมือนหนังสือทั่วไปนี่แหละ เปิดหน้าหนึ่งหน้าสองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือเขาเรียกว่าอะไรจำเพาะเจาะจงไปในเรื่องที่ต้องการที่จะเขียนหน่อยนึงอ่ะคุณชอบเรื่องนิยายเพราะว่าเป็นคนที่มีจินตนาการมโนเก่ง เขียนนิยายลงไปในอีบุ๊กเรื่องอะไรก็ได้ ขายกันเกลื่อนเลยช่วงเนี้ยแต่ถ้าเรื่องคุณน่าสนใจคุณจะขายดี หรือใครชอบเรื่องการเงินบ้าคลั่งเรื่องการเงิน ฉันอยากรวย ฉันเลยไปหาวิธีการทำยังไงถึงจะได้รวย ถึงจะรวยได้เป็นมหาเศรษฐี เขียนวิธีการเหล่านั้นลงไป แล้วก็ทำเป็นหนังสือขึ้นมา หรือใครที่ชอบท่องเที่ยว จะเขียนรีวิวเป็นเรื่อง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 ของตัวเองก็ได้ เขียนลงไป สะสมรวบรวมเป็นเล่ม ขายอีบุ๊กเริ่มต้นตั้งแต่ 150 บาท 200 บาท 300 บาท เป็นต้นไป แล้วคุณทำครั้งเดียว คนมาโหลดของคุณเนี่ยโหลดไปเรื่อยๆโหลดทีได้ตังค์ทีโหลดทีได้ตังค์ที สบายเลย passive income เลยมีเวลาทำอย่างอื่นอีกใช่ไหมมากมายสุดท้ายอีกอันนึงก็เรียกว่าสร้างรายได้ก็พอสมควรเนาะแล้วก็มีนักเขียนหลายคนที่เลือกที่จะทำในส่วนนี้ก็คือ สร้างบล็อกขึ้นมาเขียนบล็อกถ้ามีการติดตามที่น่าสนใจหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีนำพวกเขาเรียกอะไรอะโฆษณามาแปะไว้ โฆษณาที่มาแปะเนี่ยถ้าเกิดมีคนคลิกเข้าไปดูปุ๊บเราก็ได้เงินละ อันนี้คือไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก แต่ว่ามันต้องเริ่มมีตัวตนกันก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ เขียนเป็นบล็อกอะเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็ไปแปะโฆษณา อันเนี้ยน่าสนใจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใน3ส่วนที่เราพูดมาที่จะพาคุณไปหารายได้เนี่ยเริ่มต้นจากคุณต้องเขียนให้เป็นก่อน เขียนให้เป็นก่อนไม่ใช่วันเวอร์เขียนเป็นก่อน เขียนเป็นคืออะไรไปดูกัน โอเค มาแล้ว เขียนเป็นคืออะไรเขียนเป็นนี่ไม่ได้เกิดจากการมโนของฉันแล้วทำให้ฉันเขียนได้นะเขียนเป็นหมายความว่าคุณน่ะจะเขียนยังไงเพื่อให้ขายบทความของคุณน่ะได้ เพราะว่าหลายคนก็ชอบเขียนเอาง่ายๆเวลาคุณเข้าไปใน Facebook เข้าไปใน Facebook ของเพื่อนเจอโอ๊ยเขียนเป็นนะเขียนทุกคนเขียนเป็นหมดบ่นวันนี้ทำอันนี้อันนี้อันนี้เล่าเรื่องนู่นนี่นั่น บางทีเรื่องพวกนั้นนะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจไงมันคือการระบายอารมณ์ของคุณลงไปในสื่อโซเชียลเพื่ออยากให้คนอื่นรับรู้ว่าตอนนี้ฉันเป็นอะไรฉันเครียดอะไรอยู่แต่ถ้าคุณต้องการที่จะเขียนเพื่อสร้างรายได้เริ่มต้นง่ายๆว่า คุณเขียนอะไร เขียนอะไรเขียนเพื่อใครแล้วใครแล้วได้อะไรจากบทความที่เราอ่าน เอาง่ายๆว่าเวลาเรา เปิดหน้าฟีดของ Facebook เนาะเปิดหน้าฟีดขึ้นมาเนี่ยปุ๊บคุณพบว่าหัวข้อเรื่องเนี่ยถ้าหัวข้อมันน่าสนใจอ่ะนิ้วโป้งน้อยๆของเราเนี่ยก็จะคลิกปุ๊บ เข้าไปอ่านใช่ไหมแต่ ถ้าหัวข้อเรื่องมาวิชาการจ๋าอีบ้าใครจะไปอ่านผ่านเลยจ้าผ่านเป็นฉันฉันก็ไม่อ่านหรอกค่ะคุณเพราะว่ามันเสียเวลาอะไรก็ไม่รู้พูดอะไรวนเวอร์น่ารำคาญแต่ถ้าเกิดแบบปุ๊บเขียนมานิดนึงเอ้ย ก็เข้าไปได้ละอะไรเงี้ย อันนั้นคือสิ่งสำคัญนะหัวข้อเรื่องสำคัญมากจะเขียนอะไรก็แล้วแต่ให้มีหัวข้อที่น่าสนใจถือว่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดโอเค นอกจากเรื่องของหัวข้อแล้วนะคะต่อไปก็เป็นเรื่องของเนื้อหา เพราะว่าเราต้องการเขียนการเป็นนักเขียนไม่ใช่เขียนวิชาการจ๋าเพราะถ้าวิชาการจ๋าใครจะมาอ่านมันไม่สบายมันซีเรียสมันเครียดเกินไปมันเครียดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขียนคือ ความรู้ผสมกับความบันเทิง ใช้ถ้อยคำให้ดูอ่านง่ายเข้าถึงง่ายเนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยเป็นช่วงโรคระบาดของโคโรนาไวรัสใช่ไหมคะสิ่งที่จะเขียนถ้าเราวิชาการจ๋าเราก็ คนทั่วไปก็ไม่ได้อยากจะมาหาความรู้ว่าเฮ้ยจะป้องกันตัวเองจากโคโรนาไวรัสยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเราสอดแทรกความบันเทิงหรือความสบายๆในการเขียนลงไปด้วยเนี่ยคนก็จะเข้ามาดูมากขึ้นว่าเฮ้ย น่าสนใจแล้วทำตามด้วยนะ อันนี้คือเนื้อหาที่มีความสำคัญสุดท้ายก็คือเรื่องของการสรุปเนี่ยเอาง่ายๆเลย หัวข้อใจความทุกอย่างรวบมาสรุปเป็นก้อนเดียวอยู่ข้างล่างว่าทั้งหมดที่เขียนไปเนี่ย ต้องการจะสื่ออะไรแล้วคนที่เขียนได้อะไร อันนี้คือเรียกว่าการสรุปใช่ไหมคะ อันนี้คือใจความสำคัญก็คือย้อนกลับไปตอนที่เรียนสมัยมัธยมดีกว่าเรื่องการเขียน คุณครูเนี่ยมาบอกเลยการเขียนใจความสำคัญคือ topic ก็คือหัวข้อ เกริ่นนำ เนื้อหาและสรุปถ้าทำไม่ได้ตามนั้นน่ะเรื่องราวที่คุณจะเขียนนะมันก็จะสเปะสปะสเปะสปะเคยเขียนไหมเขียนแล้วแบบ เรื่องราวก็วนเป็นก้นหอยอะอะไรวะเมื่อกี้ก็เพิ่งเขียนไปทำไมวนกลับมาที่เดิมวะเอ๊ะทำไมกลับมาที่เดิมเอ๊ะทำไมเขียนโอ๊ยเขียนไม่ได้เลิกเขียนก็ท้อแท้กันไปอีก นะให้ใช้ หลักการนี้แล้วคุณจะเริ่มเขียนได้ ต่อไปอาจจะพูดถึงเรื่องว่าถ้าเขียนเนี่ยจะเริ่มเขียนจากเรื่องอะไรก่อนนะคะเขียนเนี่ยคุณจะเริ่มเขียนถึงเรื่องอะไรก่อนก็คือ เริ่มจาก สิ่งรอบตัวสิ่งที่คุณถนัดคุณชอบอะไร เล่าไปเล่าในสิ่งที่คุณถนัดเพราะว่าถ้าคุณถนัดสิ่งไหนคุณจะทำสิ่งนั้นได้ดีค่ะ แล้วคุณก็เน้นว่า ทำฟรีไปก่อนทำฟรีไปก่อนพอเริ่มมีคนติดตามคนพูดถึงคนเข้ามาติดต่ออะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวของคุณก็จะเป็นการถูกเผยแพร่แล้วก็คุณก็จะสร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเองได้นะเช่นถ้าคุณชอบท่องเที่ยว ก็เล่าเรื่องที่ไปเที่ยวมา1วันหรือ3ชั่วโมงของการออกไปเที่ยวอ่ะเรามาเล่าได้เป็นตุเป็นตะเลยอ่ะก็เขียนมาเล่ามาวันนี้ฉันทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนเอ้ยความสนุกรีวิวไปพูดไปพูดไปหรือ ช่วงเนี้ยคนหันมาทำอาหารปลูกผักปลูกต้นไม้มากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่คุณใส่ใจใช่ไหมคุณก็มาพูดว่าเอ้ย ฉันชอบทำอาหารเมนู อะอะไรนะช่วงนี้เลยนะ กิมจิชิเกะซุปกิมจิใช่ไหมคุณก็ลองทำซุปกิมจิคุณก็รีวิวไปสิว่าเนี่ยคุณผันตัวมาเป็นเชฟมือหนึ่งฉันนะเป็นมือหนึ่งซังกุงสูงสุดในห้องเครื่องวันนี้ก็เลยจะมาลองทำกิมจิซุปกิมจิ ก็อธิบายไปว่าเล่าว่าซุปกิมจิของเราเนี่ยทำยังไงมันเป็นสิ่งรอบตัวเนาะแล้วก็ถ่ายทอดไปพอเริ่มมีความน่าสนใจเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการติดตามพอคนติดตามเยอะคุณก็จะเริ่มสร้างรายได้ให้ตัวเองได้แล้วแล้วคุณก็ นำสิ่งที่คุณมีเนี่ยไปขายในช่องทางที่เราได้บอกไว้แล้วอันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวมากเนาะไปลองดูกันก่อนอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแนวทางไม่มีลู่ทางเนี้ยทักมาได้มาคุยกันได้นะคะส่งคอมเมนต์มาได้จากใต้ข้างใต้นี่ข้างล่างนี่ที่เดี๋ยวเราจะบอกให้หรือ inbox มาได้ใน Facebook Fanpage คุยกับคุณลิศนะคะเดี๋ยวจะบอกให้หมดเปลือกเลยว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรนะคะถึงแม้ว่าอาจจะดูแบบ บ้าๆบอๆนิดนึงแต่คุณ ลิศเชื่อว่าคุณต้องได้ความรู้แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกต่อไปว่าจะเริ่มต้นเขียนยังไงเขียนยังไงให้มันดูน่าสนใจเขียนเรื่องอะไร สร้างรายได้ยังไงได้อีก นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย